สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ยายกับตาจะ
กรุณาครับ
วันนี้ ยายกับตาจะมา
ถ่ายกล้องถ่ายรูปเออ
มาถ่าย วิดีโอรถ
ถ่ายวิดีโอรถ กับยาย
วันนี้ตากับยาย
ตาว่าไป
พามารีวิวรถ
พามาดูรถ
ขอดังๆเนี่ยไม่อยาก
พามาดีดูรถ
พามารีวิวรถแต่ละยี่ห้อที่มี
จะมีรถ
คนที่มี นี่ไงใจ
พาเร็วๆพามารีวิวรถที่
พามาดี
พามาดู รถ
พามาดีรถรถรถดี
พามารีวิวรถ
พามารีรถ เออ
คนบ่มีแขวโอ้
พามารีรถเชียงนี้
เว้ยฟังเสียงเขาเอาเนี่ยนั่น
ก็พังแล้วนี่ ไอ้ตัวก็กระไป เออเอา
ตลกอ้าวว้าวไปว้าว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  พามาดีดูรถ
ยายพูดมั่ง
เอา
ให้แต่หัวร้อนกันมันมีแขวเห็นว่าได
ยายพูดมั่งยายยายกับตาจะพามารีวิวรถทั้งหมดที่มี
อืม ยายกับตาจะมา บิวรถ
โอ้ยกูก็งง
ตากับยายจะมารีวิวรถ
ทั้งหมดที่มี
ทั้งหมดที่นี่ เริ่มจากคันนี้เลยจ้า
โตโยต้าเวลไฟ
เมื่อข้าวเบียร์พาย
โตโยต้าเวลไฟ
โตโยต้าเวียพายเฮ้
เวลไฟ
เวียพาย
ไฟ
ควาย ก็ว่าแล้วก็ว่าควายเว้ยเว้ย จะควายอะไรเว้ย ฮะ อ้าวให้ยายพูดก่อนอ้าว ใช่ เอายายพูดยาย
โตโยต้าเวลไฟ
โตโยต้าเวลพาย
เวลไฟ
เวลพาย
เห็นเออ
เวลพาย เวลพาย
เวลไฟ
เรียกควาย ไว้ไว้ควายสิ
โตโยต้าเวลไฟ
โตโยต้าเวียวพาว
โอ้ย
อ๋อ
โตโยต้าเวลไฟ
โตโยต้าเวียวพาว
อย่าว่าข่วยแม่
เวียวควาย ควายมาห่วย
โอ้ย
เอามาเขามา
อยู่บ่จนหัวหรอก
ไฟ
เลี้ยวควาย
ฟอฟันตาฟอฟัน
ฮะ
ฟอฟัน
พอฟัน
อ่ะเวลไฟ
เลี้ยวควาย
เออโตโยต้าเวลไฟ
โตโยต้าเลี้ยวควาย
เอายายพูดยายพูดแก้ให้หน่อยอ่ะ
อ่ะ
รุ่นนี้โตโยต้าเวลไฟ
รุ่นนี้โตโยต้าเวลไฟจ้ะ
เวลไฟ
เวลไฟจ้า
เวลไฟ
เวลไฟ เวลไฟ
เออ
ไฟไฟ
โอ้ย
ไฟ
เวลไฟ
เวลไฟ
โอเคโตโยต้าเวลไฟ
โตโยต้าเวลไฟ
เครื่องเบนซินของจุดห้า
เครื่องเบนซินสองจุดห้า
เครื่องเบนซินของจุดห้า
เป็นระบบไฮบริด
เป็นระบบไฮบริด
ไฮบริด
โอ้ยบ่ใช่หัวล้อหรอก
ฮะ
ระบบไฮบริด
เป็นระบบไฮบริด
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 ระบบ
นอกจากนี้มีระบบ
Lane Taxing Assist
แลซีเอซีเอซิ
Lane
เลน
Taxing
แท็กซิ่ง
Assist
แอ็กซิ
อ่ะ Lane Taxing Assist
เลนเอซิกเอซิกเอซิก
โตโยต้าเนอะ
เออ
ทะเบียนรถ สี่สามสี่สามจ้า
อ่านตัวหนังสือนำ
ตัวหนังสือ เท
อ่านก็เราบอก
สามทบ กบมีหยัง กบ
เออ
กบ กรุงเทพมหานคร
โอเค
เอ้ย
โอ้ย
เราว่าแต่หยังมันบ่เห็นพุงตัวไต
คันนี้
เอ้ยนายดิ
สิ
คันต่อไปเป็นคันนี้นะจ๊ะ
คันนี้ Mercedes Benz
วันนี้กำลังติดเบน อันนี้ไม่ได้เรียนเบน ไม่ได้เรียนเบ็ดเบ็ดไม่ได้เรียนเบน นู่น
E Class สองสองศูนย์
นี่ขายเขาเป็นนี่
รุ่น E Class สองสองศูนย์ D
ดูดูขวาที่ของสองนี่
รุ่น
รุ่น
E Class สองสองศูนย์ D
วิคาสองสองศูนย์นี่
E Class
ทีครับ
E Class
ทีครับ นะเอาย่ายกันเอาย่าย
Mercedes Benz
เบอร์จีเดสเบน
รุ่น E Class
รุ่นอีคา
สองสองศูนย์ D
สองสองศูนย์
D
ดี
ตาพูดต่อเครื่องดีเซลเครื่องดีเซล
เครื่องดีเซล
เอ เอ็ม จี Dynamic
ยิงเซลน้องหนิง
เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซล
เอ็ม จี Dynamic
ยิงเซลน้องหนิง
เครื่องดีเซล เอ เอ็ม จี Dynamic
นะก็
เครื่องดีเซล เอ เอ็ม จี Dynamic
เครื่องลิตรอีติ โอ้ย
เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซล
เอ เอ็ม จี
เอ็ม เอ็ม ดี
เอ เอ็ม จี
เอ็ม เอ็ม ซี
โอ้ยหา
ความรักความเมตตา
เออ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม เอ็ม ซี เครื่องดีเซล
เอ เอ็ม จี
เอ็ม เอ็ม ซี
Dynamic
ได้สนิ อ้าว
เออ
ได้แล้วตบมือตัวเองหน่อย
หัว ได้รถคันต่อไปคือ
ฟอร์ดเอเวอเรสต์
แบบว่าเล็ก
ฟอร์ดเอเวอเรสต์
พอแล้วว่าเล็ก
เครื่อง สองจุดสอง
หนึ่งสองต่อสอง
เครื่อง สองจุดสอง
เครื่องสองต่อสอง
ไฟเทอร์โบ
ไฟไซโบ
สองร้อยสิบสามแรงม้า
ออปชั่นเพียบ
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 ตาพูดนะแถมมีซันรูฟอีกต่างหาก
แถมมียูอีกต่างหาก
แถมมีซันรูฟอีกต่างหาก
ถามมีแถมยุต่างหาก
สาม
แถมแถม
หูหนวกบ่เอา
หูหนวกบ่เอา
แถมมีซันรูฟอีกต่างหาก
แถมมีซันรูฟต่างหาก เออ แถม
มี
มี
ซันรูฟ
ตาลุ
ซันรูฟ
ตาลุ
ซันรูฟ
ตาลุ
ซันรูฟซันรูฟ อายายพูดสิ แถมมีซันรูฟอีกต่างหาก
แถมมีซันรูฟอีกต่างหาก
คันนี้เลย
ฟอร์ดเอเวอเรสต์
ฟอร์ดเอเวอเรสต์ คันนี้นะครับ
โตโยต้า
โตโยต้า
ไฮลักซ์
ไทยไทยรักสี่อัน
โตโยต้าไฮ
โตโยต้า
โตโยต้าไฮลักซ์
โตโยต้าไทยรัก
ไฮลักซ์
ไทยรัก
ดี อาร์ ดี
ดี อาร์ ดี
สปอร์ตชิ
สปอร์ตสิ
เครื่องยนต์ดีเซลสาม
เครื่องยนต์อยู่เป็นดีเซลสามเอ็ม
เครื่องยนต์อยู่เป็นดีเซลสามเอ็ม
เครื่องยนต์ดีเซลสามพันดีซี
ซีซี
ซีซี สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาตัวไปเร็วๆเร็วๆไม่ใช่บ้านเราเร็วๆ